ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Thailand Connect สิบห้านาฬิกาห้านาทีโดยประมาณจนถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ on air ทาง NBT ทู HD และออนไลน์ทาง NBT Connect YouTube Facebook TikTok ฝากคุณผู้ชมกดแชร์กดไลค์กันด้วย เช่นเดิมฮะวันนี้ผมอยู่กับอาจารย์วิโรธ อารีครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับเสกครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะฝากกดแชร์กดไลค์กันด้วยนะครับ เรื่องที่ต้องติดตามกันสักเกือบเกือบสองสัปดาห์และเป็นประเด็นร้อนแถวแถวภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับ ครับ
กรณีไทยกับกัมพูชาก่อนหน้านั้น
นั่นสิฮะ เออบานปลายขึ้นมาซะงั้น
มีการ ดูเหมือนว่าเดิมทีเนี่ยไม่มีอะไรนะอาจารย์ต่างคนต่างอยู่ในระยะที่ทุกคนทราบกันว่าต้องต้องถอยออกจาก
ครับผม ครับผม
ห่างเขตแดนเท่าไหร่
ครับผม
ซึ่งเอาเอาเข้าจริงอ่ะมันก็ยังไม่ได้มีการแบ่งกันชัดเจน แต่ว่า
ครับ
การประชุมร่วม JBC เนี่ยจะมีการพูดคุยกันทุกครั้งเรื่องของการอยู่นอกแนวเขต ที่ตกลงกัน
ครับ
นะครับ เช่นอ่ะสมมติผมมีอยู่แนวเขตตรงนี้เรายังไม่ได้กำหนดว่าเป็นของใคร
ปักปันดันยังไม่ได้ปักปันเขตแดน
แต่เราต้องถอยออกประมาณสักร้อยเมตรฝั่งละร้อยเมตร
ครับผม ครับผม
เพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะเกิดปัญหา
ครับ
แต่จู่ๆกลายเป็นว่าสักเกือบเกือบสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเอ้ยเกิดอะไรขึ้น
ครับผม
จนมีการเผชิญหน้ากันท
ปะทะกัน ครับผีม
่ช่องบก แล้วก็
ใช่ฮะ
ทางกัมพูชาอ้างว่ามีคนทหารของเขาเสียชีวิต
สองนาย
มันก็เลยกลายเป็น เหตุการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเริ่มกลับมาปะทุอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม ครับผม
นะฮะทีนี้ ต่อมา ทั้งสองฝ่าย ต่างคนต่างโชว์ศักยภาพของตัวเองผ่านโซเชียลออนไลน์
ครับ
แต่ประเด็นคือของเราโชว์เนี่ยมันกลายเป็นว่าพอไปปรากฏข่าวสารฝั่งกัมพูชาเนี่ย ไปแปลอีกอย่างหนึ่ง
ครับผม
เอาเข้าจริงอายกตัวอย่างกรณีง่ายๆที่ ผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาตรวจชายแดนที่สระแก้วเป็นการตรวจปกตินะ
ครับผม
แต่กลายเป็นว่าฝั่งนู้นไปบอกว่าของเราเนี่ยเสริมกำลังเข้าไป
ครับผม
แล้วเนี่ยล่าสุดเมื่อวานเนี่ย
อ่า
ตรวจกำลังชายแดนที่ผบ.พลเก้าซึ่งอยู่ฝั่งกาญจนบุรีนะคนละฝั่งนะ
ครับผมคนละฝั่งเลย
แต่ผบ.พลเก้าพร้อมสนับสนุนชุดสไตรเกอร์เข้าไปช่วยภารกิจ
อ่า ครับผม
ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าจะไปแปลข่าวสารผิดกันอีกเปล่าแล้วมันจะทำให้เกิดความวุ่นวายเพราะฉะนั้นฝากนิดนึงนะฮะช่วงนี้
โอ้ นะฮะ นะฮะ
แชร์หรือติดตามข้อมูลข่าวสารทางออนไลน์ระมัดระวัง กรณีรอบก่อนสัก สี่ห้า วันถ้าเราจำกันได้บอก อยู่ๆมันจะมีข่าวปิดชายแดนอาจารย์
ครับผม อ่าใช่
โล่งขึ้นมานึกออกไหมฮะ
ใช่ฮะ ปิดหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคนก็เช็คกันสรุปปิดไม่ปิดสรุปปิด <coughs> จนบ่ายอีกบ่ายวันรุ่งขึ้นเนี่ย ถึงได้มีข้อมูลจากทางภาคเอกชนของไทยที่ทำการค้าขายกับชายแดนกัมพูชาก็ตรวจสอบแล้วไม่มีเพราะผมเป็นคนโทรไปถามเอง
ครับ
นะฮะดร.รัฐวิทย์ตั้งเกตพัชระนายกสมาคมการค้าชายแดนและการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชานะฮะเขาก็บอกไม่มี แต่กรณีข่าวที่มันออกมาแบบนี้คือมันสร้างความเสียหายเหมือนกันเพราะว่าต้องเข้าใจว่า
ใช่ฮะ
จุดเกิดเหตุอ่ะมันอยู่อีกจุดหนึ่งเลยนะ
ครับผม
ซึ่งตรงนั้นไม่มีช่องทางการค้าอะไรเลย
ครับผม
แต่ว่ามันจะทำให้สิบจุดผ่านแดนถาวรกับ
ได้รับผลกระทบไปด้วยเนี่ย
ช่องทางที่เป็นด่านเขาเรียกด่านชั่วคราวเนี่ยฮะมันจะได้รับผลกระทบ
ใช่ฮะ
นะฮะเพราะเขาเลยฝาก นิดนึงว่า
นอกจากสื่อก็ด้วยแต่ว่าในอีกทางหนึ่งพิเศษบรรดากองเชียร์
เออ กับเออนี่อันนี้สำคัญ
ของทุกฝ่ายเนี่ยอันนี้ต้องระวัง
คือ
นะฮะ
เดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยอย่างบ้านเราเนี่ยคือเข้าใจเราถามว่าเรารักดินแดนแล้วเราก็รัก แต่ต้องให้ฝ่ายความมั่นคงกับรัฐบาลเนี่ย
เขาดำเนินการไปใช่ไหมฮะเพราะกระบวนการมันมีอยู่นะครับแล้วก็คงไม่มีใครอยากให้เกิดการปะทะและนำไปสู่การสูญเสียนะครับก็เห็นว่า
เขาดำเนินการไป อืม อ่า
จะมีกลไกนะครับ JBC นะฮะที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ครับ
ได้ตกลงกันแล้ว
อืม
นะครับพูดง่ายๆคือตกลงที่จะหารือพูดคุยกันก็คาดว่าน่าจะสัปดาห์นี้แหละครับพี่เสกคงจะมีการพูดคุยกันนะครับในทางกัมพูชาเองก็มีการขยับเรื่องนี้นะฮะที่จะส่งเรื่องไปที่ศาลโลกด้วยนะฮะอันนี้มองได้หลายมุมนะครับก็คือว่าเขาขยับลุกคืบมาหรือว่าบางคนบอกว่าจริงๆแล้วเป็นวิธีการดับไฟ
ครับ ครับ อืม อ่า อืม
นะครับก็คือยื่นเรื่องไปให้บุคคลที่สามไป ซึ่งต้องใช้เวลาพักหนึ่งเลยแหละนานเลยเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นก็เพื่อที่จะลดความตึงเครียดนะครับแต่เท่าที่ดูแล้วรัฐบาลทั้งสองฝ่ายเนี่ยต้องการที่จะลดความตึงเครียดไม่ให้เกิดความขัดแย้งรุนแรงไปมากกว่านี้
นานอ่ะอืม อืมเอาเข้าจริงหลายคนถามว่าถ้ายื่นไปศาลโลกเราจะเสียเปรียบเลยไหม
ถ้าเขายื่นไปฝ่ายเดียวเราเสียเปรียบมีโอกาสพิเศษ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเตรียมรับมือกับศาลด้วยแต่ก็ยังไม่รู้นะว่าถึงที่สุดแล้วจะไปถึงจุดนั้นหรือเปล่า
อืม
นะฮะแต่ว่าก็ต้องเตรียมรับมือไว้เหมือนกัน
ครับแต่ว่าถ้าไปถึงศาลโลกเนี่ยอาจารย์ถ้าไปยื่นฝ่ายเดียวเนี่ย คู่กรณีไม่ได้ไปปรากฏเนี่ย ก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนะยากเหมือนกันนะ
ก็ยากแต่ว่ายื่นฝ่ายเดียวได้นะพี่เสก
อืม
หลายคนบอกว่าไม่ได้ผมก็เข้าไปดูเนี่ยก็มีหลายกรณีที่สามารถยื่นฝ่ายเดียวได้แต่เราต้องเตรียมความพร้อมในแง่ที่ว่าเมื่อเขายื่นแล้วเนี่ยเรามีการเตรียมความพร้อมที่จะไปรับมือนะครับกับกรณีนี้ยังไงนะครับที่ศาลโลก
ครับ หลายคนก็มองเหมือนกันว่าเอ๊ะ คือมันไม่เคยมีเหตุการณ์ที่จะบ่งบอกให้ มันจะมีเหตุการณ์ปะทุอะ
ใช่
แต่จู่ๆมันเกิดขึ้น นั่นมันหมายถึงการเมืองในกัมพูชาเองด้วยไหมอาจารย์
ก็มีส่วนฮะพี่เสกนะครับเพราะว่ามันก็มีการวิเคราะห์กันกับ ทั้งหลายฝ่ายนะครับว่าจริงๆแล้วอำนาจของฮุนมาเนต
อืม
ลูกชายของฮุนเซนเนี่ยมันไม่ สนิทแนบแน่น
อ
แบบที่คุณพ่อืมี
มอืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีความพยายามที่จะเขย่าด้วย
อืม
นะครับในขณะเดียวกันการรับมือของไม่ว่าจะเป็นสมเด็จฮุนเซนเองหรือว่าฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยก็ต้อง action
อืม
จะทำเป็นยอมไทยก็คงไม่ได้
ครับ
ทันทีนะครับแต่จะแข็งกร้าวมากเกินไปมันก็จะไปกระตุ้นทำให้ฝ่ายขวาในกัมพูชาเนี่ยยิ่งได้ใจ
อ่า
นะครับแล้วก็ทำให้เกิดความขัดแย้งเพิ่มเติมขึ้นมาได้เนี่ย
ครับ
นะฮะเพราะมันสามารถที่จะขยายลุกลามเป็นความขัดแย้งระหว่างประชาชนกับประชาชนก็เป็นไปได้เหมือนกัน
อ่า
เริ่มจะแบนสินค้านู่นนี่มีคนไทยทำธุรกิจอยู่ในนั้นเหมือนที่เราเคยเห็นเมื่อหลายปีก่อนอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นต่างฝ่ายต่างก็พยายามที่จะมีประเด็นทางการเมืองภายในของตัวเองด้วยแต่ในขณะเดียวกันก็พยายามที่จะลดแรงเสียดทานตรงนี้ลง
อืมถ้าเราติดตามเรื่องของสงครามอะยกตัวอย่างรัสเซียกับยูเครน
ครับ
สู้มากี่ปีอาจารย์
มันมันยืดยาวพี่เสก
มันยืดยาว
และปัญหาก็คือว่ามันยกใครหนีไปไม่ได้ไงมันเป็นเพื่อนบ้านกันไม่สามารถที่จะย้ายเขตแดนหนีกันได้ใช่ไหมฮะหรือสามารถที่จะเอาชนะค้าคานแบบสุดๆได้เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็คงไม่ยอมกันแน่เพราะฉะนั้นกลไกที่ดีที่สุดก็คือกลไกของการเจรจาและนำมาสู่ข้อสรุปนะครับที่กลับไปสู่
เออ อืม
ประเด็นที่อยู่กันได้ก่อนหน้านี้อยู่กันยังไงนะครับแล้วก็อะไรที่เป็นอิชชูเช่นกรณีว่ามันยังไม่มีการปัก
เออ
ปันเขตแดนที่ชัดเจนเนี่ยอันนี้มันถึงเวลาที่ควรจะต้องเดินหน้าในการที่จะปักปันเขตแดนให้ชัดเจนหรือไม่เพื่อที่จะไม่นำไปสู่ปัญหาความขัดแย้งแบบนี้อีกในอนาคต
อืม เดี๋ยวกองเชียร์บ้านเราบางคนเขาก็จะไม่ไม่ happy นะอาจารย์
นะ
เออคือคือถ้าเราติดตามกองเชียร์บ้านเราผมเข้าใจอารมณ์นะ
ครับผม
คือบางคนอยากให้ลุยอยากให้อะไรเนี่ยแต่เราต้องนึกถึงสภาพอยากให้ย้อนมองย้อนไปอย่าง ดูรัสเซียกับยูเครนรบกันสุดท้ายไม่ได้อะไรเลย
ครับผม ไม่ได้เลยเลยพี่ดูอิสราเอลปาเลสไตน์เนี่ยกี่ปีละกี่ทศวรรษและกี่รุ่นชั่วอายุคนละนะครับก็มีแต่ความสูญเสียเพียงอย่างเดียวนะฮะไม่สามารถนำไปสู่ข้อสรุปได้นะครับคือมันมีบางท่านที่มองว่ามันต้องทำสงคราม
ตอนเนี้ย เออ อืม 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 ครับ
มันต้องสะท้อนแสดงความพร้อมมันถึงจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งยอมได้ไม่ง่าย
อืม
มันไม่ง่ายขนาดนั้น
โถอาจารย์ ถ้าไปบอกว่าทำสงครามเดี๋ยวนี้สงครามอาจจะไม่ได้เป็นอาจจะไม่ได้มองหมายถึงเรื่องการเอากำลังเข้าไปห้ำหั่นกันแล้วนะ ดูอ่ะ อเมริกากับจีนอ่ะ
ครับผม
สงครามรูปแบบใหม่
นั่นแหละทางอ้อมเนี่ย
สุดท้ายไปไงก็ต้องเจรจา
นะฮะก็ต้องเจรจากันอยู่ดี
เออ
นะฮะไม่ว่าที่ไหนก็ตามครับพี่เสกความขัดแย้งสุดท้ายก็ต้องมาจบที่การเจรจาเราเห็นอังกฤษไอร์แลนด์อย่างเงี้ย
อืม
ก็มีความขัดแย้งกันยาวนานสุดท้ายจบได้ด้วยวิธีการเดียวคือการเจรจากบฏโมโรในฟิลิปปินส์นะครับสุดท้ายก็ต้องจบลงด้วยการเจรจาไม่งั้นมันไม่จบจริงๆพี่เสก
อืม อืม
นะฮะ
ไม่ต้องดูอะไรดูบ้านเราอะ
นะ
ภาคใต้อะ
ภาคใต้นั่นแหละ
เรากำลังกำลังเจ้าหน้าที่รัฐเยอะเรายังไปทำอะไรไม่ได้ไม่มากต้องใช้วิธีการพูดคุยอย่างเดียว
ครับผม ครับผม
เพราะท้ายที่สุดคือ เอ่อเรื่องของการดำเนินการพยายามแก้ปัญหาอย่างที่อาจารย์อธิบาย ทุกอย่างมันจบลงที่บนโต๊ะจริงๆนะ
ใช่ฮะมันต้องจบลงเรื่องบนโต๊ะพี่เสก
อืม
แต่ว่าเอออารมณ์บางคนที่บอกว่ามันต้องจัดกันก่อนถึงจะไปจบได้ในบนโต๊ะเจรจาเนี่ยอันนี้ผมไม่เห็นด้วย
เข้าใจอารมณ์
เข้าใจอารมณ์นะฮะ
ล่าสุดรัฐบาลออกแถลงการณ์แล้วอาจารย์
นะฮะ ก็เป็นแถลงการที่ดีนะพี่เสกเป็นแถลงการที่ดี
อืม นี่อาจารย์เดี๋ยวดูในเนื้อเนื้อหาหน่อยแถลงการโดย ทางรัฐบาลออกมานะครับกรณีสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชารัฐบาลขอยืนยันว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรัฐบาลตระหนักถึงความสำคัญสูงสุดในการปกป้องอธิปไตยและคุ้มครองบูรณภาพของดินแดนไทยอย่างเต็มที่โดยยึดหลักการในการแก้ปัญหาความขัดแย้งด้วยสันติวิธีสอดคล้องตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศและยึดมั่นในหลักมนุษยธรรม
นะฮะแล้วก็หลังจากเหตุปะทะเนี่ยนะครับรัฐบาลทั้งสองฝ่ายก็หารือใกล้ชิดในทุกระดับนะรวมไปถึงนายกรัฐมนตรีของทั้งสองประเทศมีการพูดคุย
อืม
มีความห่วงใยในสถานการณ์นะฮะและผลจากการพูดคุยรัฐบาลทั้งสองฝ่ายเห็นตรงกันจะร่วมมือกันทำให้สถานการณ์กลับเข้าสู่ปกตินะฮะไม่ลุกลามบานปลายได้เห็นพ้องที่จะใช้กลไกทวิภาคีที่มีอยู่เช่นกลไก JBC ตามที่ผู้บัญชาการทหารบกของทั้งสองฝ่ายได้หารือกันไว้นะครับเมื่อวันที่ยี่สิบเก้า
ครับ
จริงๆหารือกันเร็ว
อืม
ก็คือหลังเกิดเหตุเพียงแค่หนึ่งวัน
ครับส่วนประเด็นเกี่ยวกับท่าทีของกัมพูชาที่อาจจะใช้กลไกทางศาลหรือฝ่ายที่สามมาพิจารณาเรื่องนี้นะครับ ทางในแถลงการเนี่ยบอกว่าขอเรียนว่าประเทศไทยในฐานะเพื่อนบ้านของกัมพูชามีความมุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหาประเด็นปัญหาระหว่างกันโดยสันติวิธีบนพื้นฐานของกฎหมายระหว่างประเทศสนธิสัญญาและความตกลงต่างๆเช่น เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และข้อมูลหลักฐานต่างๆรวมถึงภาพถ่ายดาวเทียมและไทยพร้อมที่จะเจรจากับฝ่ายกัมพูชาผ่านกลไกระดับทวิภาคีที่มีอยู่ร่วมกัน
นะฮะนะฮะก็อันแรกที่เราพูดไปก็คือมี JBC การประชุมคณะกรรมการเขตแดนร่วมอันนี้เป็นกลไกทางเทคนิคที่จัดตั้งขึ้นภายใต้
อืม
เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สามนะครับเพื่อที่จะหารือเรื่องการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนทวิภาคีนะฮะอันนี้ก็พูดคุยกันยังมีคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาหรือ
อืม อืม
จี บี ซี นะฮะเป็นกลไกระดับรัฐมนตรี
อืม
นะครับกระทรวงกลาโหมและ อาร์ บี ซี นะฮะคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคซึ่งเป็นกลไกระดับแม่ทัพภาคซึ่งทั้ง จี บี ซี และ อาร์ บี ซี มีหน้าที่หลักในการดูแลสถานการณ์ชายแดนให้มีความสงบเรียบร้อยนะฮะ
ครับ
รัฐบาลทั้งสองฝ่ายยังเห็นพ้องที่จะให้ความสำคัญกับการสื่อสารกับประชาชน
อืม
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศรัฐบาลยืนยันนะปัจจุบันสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาทั่วไปนั้นมีความสงบเรียบร้อย
อืมขอให้พี่น้องประชาชนนะครับมีความมั่นใจทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการอย่างเต็มที่ตามขั้นตอนในการปกป้องอธิปไตยของไทยและรักษาสิทธิทางกฎหมายของไทยอย่างครบถ้วน เชื่อมั่นว่าไทยและกัมพูชาจะสามารถแก้ปัญหาร่วมกันได้บนพื้นฐานของการเป็นเพื่อนบ้านที่ดีความปลอดภัยและสวัสดิภาพของประชาชนบริเวณชายแดน
นะฮะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะพี่เสกว่ามันมันจะไม่มีอะไรแทรกซะก่อน
นี่
<laughs> นะเพราะมันก็มีข่าวลือมีข่าว กัมพูชาเริ่มมีการไปวางกับระเบิดอะไรเงี้ยต่างๆเหล่านี้ก็ไม่ได้เป็นคุณกับตัวสถานการณ์มากเท่าไหร่นัก
อืม ครับ
นะฮะ
จริงๆเรื่องของระเบิดทุ่นสังหารเนี่ยอันนี้หลายคนก็ กังวลเหมือนกัน คือถ้าเราจำกันได้เนี่ยอาจารย์ ในสมัย อดีตเนี่ยชายแดนไทยกัมพูชามันจะมีระเบิดในลักษณะนี้ค่อนข้างเยอะ
ครับผมใช่ฮะ
แล้วที่สำคัญคือปัจจุบันมันยังเก็บกู้ไม่หมด
ครับ
แถวตราด เยอะมากนะฮะบนเทือกเขาบรรทัดเนี่ย
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ย ช่วงเกิดไฟป่าเราจะได้ยินเสียงระเบิดตุ้มตั้มตุ้มตั้มก็เพราะแบบเนี้ย
อ่า
อืม
ทุ่นระเบิดทำงาน
อืมทุ่นระเบิดทำงานนะฮะแต่ว่า
นะฮะ อันนี้
คือเข้าใจเข้าใจอารมณ์ของคนในชาติทั้งสองประเทศ นะฮะคนที่แบบ เอ้ยทำไมไม่นั่นกันไม่นั่นกัน ต้องให้มองอีกมุมหนึ่ง
ครับ
เราใช้แรงงานกัมพูชาเยอะนะครับ
ครับผม
อืมเหมือนกับที่เราใช้แรงงานเมียนมา
ครับ
แล้วที่สำคัญคือแรงงานที่เราใช้คนของเขาเนี่ยส่วนใหญ่คนไทยไม่ทำอันนี้ไม่ได้ว่าคนไทยด้วยกันนะแต่อันนี้มันคือข้อเท็จจริงที่ปรากฏ
ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางอย่าง อยากให้ให้ใช้ คิดนิดหนึ่งมากกว่าอารมณ์
ครับ ครับ
ถ้าอารมณ์มันพาไปแล้วเกิดอารมณ์ร่วมเนี่ยอาจารย์โอ้โหเหนื่อยเลยนะ
เหนื่อยเลยพี่และอย่างที่บอกมันมันยกหนีไปไหนกันไม่ได้
อืม
นะฮะจากที่มันสามารถใช้ประโยชน์ในพื้นที่ร่วมกันสามารถที่จะไปมาหาสู่กันได้กลับกลายเป็นความขัดแย้งเนี่ยไม่ก่อให้เกิดผลดีกับใครทั้งสิ้น
อืม
นะฮะ
นี่ เดี๋ยวรอดูนะฮะก็ ติดตามติดตามเป็นระยะอ่ะ เรื่องของครม.นิดนึงอาจารย์ครม.จะอยู่หรือจะไป
โอ้ ต้องวัดใจ วัดใจพี่หนู นะครับคุณอนุทินชาญวีรกูล
อาจารย์มองไง
ว่าอย่างไรผมว่าอยู่ ผมว่ายังอยู่นะครับแต่ก็มีข้อเสนอแลกเปลี่ยน
อาจจะเปลี่ยนกระทรวงแบบนั้นเหรอ
ก็อาจจะเปลี่ยนกระทรวงเพราะว่าค่อนข้างชัดเจนว่าทางเพื่อไทยต้องการที่จะเอากระทรวงมหาดไทยคืน
อืม
ทีนี้ตามกระแสข่าวนะครับก็คือมีให้เลือกสามกระทรวงด้วยกันถ้าเอามหาดไทยคืนแล้วเนี่ย
อืม
ก็จะให้ทางภูมิใจไทยได้เลือกกระทรวงพาณิชย์
อืม
กระทรวงดีอีนะครับหรือให้คุณอนุทินกลับไปที่กระทรวงสาธารณสุข
อืม
อ่ะก็ขึ้นอยู่กับตรงนั้นแต่ว่าทางภูมิใจไทยก็มีการเสนอกลับไปว่าถ้าจะปรับแบบนี้ขอเสนอให้มีการปรับใหญ่เลย
อ่า
นะฮะก็คือไม่ใช่ปรับเฉพาะแค่บางตำแหน่ง
ไม่ใช่เฉพาะภูมิใจไทยอย่างเดียว
เฉพาะภูมิใจไทยอย่างเดียวให้ปรับให้หมดอะไรทำนองนี้นะครับ
อืม อืม
เพื่อที่จะ พูดตรงพิเศษมันไม่งั้นเสียหน้าเหมือนกันนะ
เออใช่
เออเปลี่ยนไปแค่เก้าอี้เดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเป็นเก้าอี้สำคัญของทางภูมิใจไทยด้วยตรงนี้ก็อาจจะ รู้สึกไม่ค่อยดีกันเท่าไหร่นะครับก็อยากที่จะเสนอให้มีการมองประเมินภาพรวมทั้งหมดของการทำงานของครม.แล้วก็ปรับใหญ่
อืม เอออันนี้น่าสนใจนะเพราะว่าบางนโยบายเนี่ย
ครับผม
เราผ่านมาสองปีแล้ว
ยังไม่เห็น
จะทำจะทำเนี่ย
ยังไม่เห็นความคืบหน้ามันเยอะครับผม
เออ เอออันนี้น่าสนใจ
นะฮะก็ต้องดูวัดใจนะครับแต่ถ้าถึงขั้นว่าเอ๊ะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมว่าเกิดความไม่พอใจแล้วก็
อืม
ถอนตัวออกจากรัฐบาล
อืม
นะฮะ จริงๆรัฐบาลก็อยู่ได้นะครับแต่จากที่มีเสถียรภาพก็จะกลายเป็นปริ่มน้ำทันที
อืม
นะฮะแล้วก็จริงๆแล้วไม่เป็นคุณเท่าไหร่สำหรับภูมิใจไทยในฐานะที่ไปเป็น พรรคฝ่ายค้าน
ครับ
นะฮะพรรคอยู่เป็นอยู่ร่วมรัฐบาลดีกว่า
อืม
นะครับเพราะว่าตัวเองก็ต้องมีบทบาทมี นโยบายนะครับที่ต้องทำให้สำเร็จนะฮะเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมไปสู่การเลือกตั้งในปี เจ็ดสิบ นะครับแต่จะทำอย่างไรให้ถือว่าการสับเปลี่ยนตรงนี้เนี่ยก่อให้เกิดความพึงพอใจทั้งสองฝ่าย
อืม
นะครับ
จับคำพูดคุณชาดาไทยเศรษฐ์แกนนำภูมิใจไทยอีกคนหนึ่ง
นะเสียมเสียม
นะ แจกต้องแจกถ้าไม่แจกรอบหน้าเนี่ย
อ๋อต้องแจกใช่ฮะ
ถ้าไม่แจกในรอบหน้าหัวหน้าเท้งเขามานะ
อ่ามีมี เพราะมีผลกระทบกับ
เออ
ทางภูมิใจไทยด้วยนะพี่เสกเพราะคุณร่วมรัฐบาลถูกไหมฮะ
เออ
มันเป็นนโยบายไม่ใช่เฉพาะของพรรคของพรรคเพื่อไทยมันกลายเป็นนโยบายรวมของรัฐบาลด้วยในเวลาเดียวกันเพราะฉะนั้นไม่ทำก็มีผลกระทบ นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการเสนอให้มีการขันน็อต
อืม
นะครับใครทำไม่ได้ก็ออกไปเอาคนที่ทำได้เข้ามาทำทำนองนี้นะฮะ นะและในขณะเดียวกันก็มีการเปิดพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณอนุทินก็ส่งท่าทีในลักษณะที่ว่ากับพรรคประชาชนเนี่ยไม่ได้มีปัญหา
ครับ เออนี่กำลังจะถามอยู่
แบบที่เคยมีในอดีตแล้วนะครับเพราะว่าอ่ะต้องยอมรับว่ากรณีความขัดแย้งเรื่องหนึ่ง หนึ่ง สองมัน
อืม
หมดไปละนะครับทางพรรคประชาชนก็ไม่สามารถที่จะหยิบเอามาใช้ในการขับเคลื่อนทางการเมืองหรือหาเสียงได้
อืม อืม
ก็ทำให้เงื่อนไขที่พรรคภูมิใจไทย
ลดลงไป
บอกเลยว่าเดิมเนี่ยจะไม่มีทางร่วมเด็ดขาดเพราะว่ามีเงื่อนไขตรงนี้อยู่ก็หายไป
อืม อืม
อ่ะก็จะเป็นลักษณะของการยื่นไพ่ต่อรอง
อืม
นะครับกับทางพรรคเพื่อไทย นะฮะแต่หลายคนก็มองว่าเอ๊ะแล้วมันจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมพลิกเลย
เออ
ก็คือว่ากลายเป็นว่าพรรคประชาชนภูมิใจไทยแล้วก็แกนนำอื่นๆอาจจะมีการพลิกขั้ว
โอ้ ยากนะอาจารย์
นะครับเพื่อมาเป็นรัฐบาลอันนี้ก็อาจจะยากอยู่แต่ก็ ในการเมืองไทยอะไรก็เป็นไปได้นะพี่เสก
เออไม่แต่ถ้าจับคำพูดของคุณชาดาเนี่ยเหมือนคุณชาดากำลังจะส่งสัญญาณว่าเฮ้ย พรรคนี้เขามาอีกแล้วเหรอ
นะเข้ามา
กระแสมาเหรอ
กระแสมาเออ
เออ
นะ
เหนื่อยนะเป็น
มันครึ่งทางแล้วมันครึ่งทาง
เป็นเป็นรัฐบาลไม่ว่าจะพรรคไหนก็ตอนเนี้ย
ครับผมนะในสถานการณ์แบบนี้นะเหนื่อย
แล้วนี่ ไหนจะโอกาสใหม่
เออเนี่ยโอ้โห
เนี่ยอาจารย์โอกาสใหม่
แป๊บเดียวเองนะหนึ่งไปกินข้าวกันเมื่อวีคเอน
เออ
กินข้าวเสร็จอาทางรวมไทยสร้างชาติหึ่มใช่ไหมคุณสุชาติ
เออ ครับ
ที่
สิบกว่าคน
ไปรวมคุยกันเนี่ยนะฮะ ที่จะย้ายไปพรรคโอกาสใหม่เอากลายเป็นคุณสุชาติบอกว่า
อืม
เดี๋ยวอาจจะบีบรวมไทยสร้างชาติออกนะ
เออแล้วนี่
เพราะเขาบอกว่านับกันเนี่ยเขาบอกเขามียี่สิบเจ็ดนะจากสามสิบห้า
เออ นี่มีภาพปรากฏไปกินข้าวกับสามสส
เออ
ชุมพร
อ่า
แล้วก็ทางใต้อีกสองคนหนึ่งในนั้นมีคุณพิมพัฒนาด้วย
โอ้โหไม่รู้ว่ามันจะพลิกพลิกขั้วกันยังไงหรือเปล่า
เกิดอะไรอ่ะนี่ผมเป็นคุณพีรพันธ์ผมเหนื่อยเหมือนกันนะ
นะ
เออเราจะเอายังไงกับลูกพรรคเราดี
เก่ายังไงก็มีความพยายามของคุณหิมาลัยผิวพรรณนะที่พยายามที่จะออกมาปรามหลายฝ่ายไม่ว่าจะเป็นคุณสุชาติหรือคุณแรมโบ้อีสานอ่ะก็ออกมาพูดถึงเรื่องของการจะยึดพรรคคืน
เออ อืม
อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็มีความพยายามที่จะ อ่า เขาเรียกว่าสร้างเสถียรภาพในสถานการณ์มีการไปแก้กฎต่างๆนะครับเพื่อที่จะตัดไฟแต่ต้นลมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่คิดว่าคุณสุชาติเนี่ย โอ้ชมกลิ่น คงเดินหน้าแล้วล่ะพี่เสกและถ้าเขาสามารถที่จะรวบรวมได้เยอะ
ตั้งแต่ เออ
อันนี้ก็น่าสนใจทีเดียว
ตั้งแต่พลเอกประยุทธ์ไม่อยู่นี่ นะรวมไทยสร้างชาติเหมือนไม่มีศูนย์รวมเลยนะ
นะ ระส่ำระสายเลยใช่ครับ
ระส่ำระสาย
นะฮะก็จากหลายๆฝ่ายนะครับที่มีการส่งเสียงกันขึ้นมาก็คือคุณพีรพันธ์เองอาจจะให้ความใส่ใจนะครับในเรื่องของการบริหารตัวพรรคอาจจะน้อยไปหรือเปล่าจนทำให้
อืม เออ
นักการเมืองที่อยู่ในพรรคเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกไม่ค่อยสะดวกสบายใจหรือไม่นะอันนี้ก็เป็นเสียงที่
สะท้อนออกมาแต่ว่าในอีกมุมคุณพีรพันธ์ก็เหนื่อยเหมือนกันนะตอนนี้เพราะว่าไปโดนยื่นร้องไว้เออ
สะท้อนออกมา เหนื่อยฮะเหนื่อย ปปช ด้วยใช่ฮะ
โอ้โห
นะครับ
นี่เป็นพรรคที่เมื่อคืนยังมีคนคุยกับผมนะ
ครับ
พี่โอกาสใหม่จะเป็นไปได้ไหมผมก็บอก
เออ
ก็ต้องลองให้โอกาสเขาดูนะ
นะฮะ
แล้วก็ต้องไปไปดูกัน หลังวันเลือกตั้งอ่ะ
ฮะ
จะได้โอกาสใหม่หรือเปล่า
เรายังคุยเรื่องนี้กันอยู่เลยตอนเขาตั้งพรรคขึ้นมาเรายังคิดเลยเอ๊ะจะออกมาแนวไหนอะไรยังไงนะเพราะว่าดูแล้วมีอดีตข้าราชการที่อยู่กระทรวงมหาดไทยค่อนข้างเยอะอะไรต่างๆเหล่านี้
อืม อืม
ไม่รู้จะขยับเขยื้อนยังไงใช่ไหมฮะสรุปก็คือเออออกมาแนวนี้แฮะ
แต่ผมบอกนะอาจารย์ ถ้าผมเป็นข้าราชการนะ แล้วผมอยู่ยนมาเกษียณนะ ผมไม่เล่นหรอกการเมือง
อืม
เราเห็นมากี่ยุคกี่สมัยแล้วสุดท้ายเป็นไงข้าราชการลงมาเล่นการเมืองรอดไหม
ครับผมไม่ค่อยรอด
ไม่รอดสักคนนะอาจารย์ไม่มีคดีติดตัวก็ต้องมีอะไรสักอย่าง
ครับ ครับผม
เออผมก็เลยงงว่า ถ้ามาเล่นกันจริงๆเนี่ย จะไปยังไง
เออ นั่นสิ
เออ
สิ
หลายคนข้าราชการเกษียณแล้วมาเล่นการเมืองรู้จักกับผมเนี่ย <laughs> แต่ละคนเนี่ย มีคดีทั้งนั้นนะ
บ่นเลยใช่ไหมบ่นเลยใช่ไหมฮะ
อืม
ครับผม
ผมก็ยังพูดบอกท่าน
นะ
เป็นข้าราชการอยู่ดีๆอ่ะเกษียณไปแล้วทำไมไม่อยู่บ้าน
ครับ
ก็ถูกชวนมาเล่น
อ่า
เออ
นะก็ลองดูพิเศษอันนี้เขาก็เริ่มเห็นว่านักการเมืองก็จะเริ่มพยายามที่จะเข้าไปเทคโอเวอร์ตกพรรคแล้ว
อืม
โอ้โหถ้าได้ยี่สิบเจ็ดตามที่อ่าคุณสุชาติบอกว่ามีโอ้โหพี่มันก็กลายเป็นแบบอีกมุ้งใหญ่เลยนะ
ไม่ใช่รวมไทยสองใช่ไหม
อืม ก็เป็นไปได้
อันนี้ตั้งข้อสังเกตนะไม่ได้กล่าวหาเขานะ
น่าน่าน่าจะเป็นแหละพี่เพราะว่ามันเหมือนยกมาเลยอ่ะเห็นเขาบอกว่าเขาจะยกมาเลยตั้งยี่สิบเจ็ดคนจากรวมไทยสร้างชาติเนี่ย
เออ เออ เพราะเราดูแนวคิด คนอุดมการณ์ของคนในพรรคเนี่ยใกล้เคียงกับรวมไทย
ครับผม
มาก
รวมไทยมากใช่ฮะนะแต่ก็ต้องหาจุดขายใหม่อ่ะพี่เสกเพราะว่าพลเอกประยุทธ์ก็ลอยลำไปแล้ว
อืม อืม
นะฮะคิดว่าคงไม่มีโอกาสที่จะกลับเข้ามามีบทบาทในทางการเมืองแบบในฐานะนักการเมืองอีกแล้วอะไรทำนองนี้นะฮะก็ต้องหาจุดขายใหม่
อืม
นะครับที่จะทำยังไงให้ ช่วงชิงความเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมใหม่
อืม
นะครับเพื่อที่จะดึงคะแนนเสียงในรอบหน้าเนี่ยกลับเข้ามาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
อืม ก็เหนื่อยนะแต่เดี๋ยวผมไม่เป็นพรรคที่ น่าสนใจ
ครับผม
พอๆกับกล้าทำ
นะฮะใช่กล้าทำก็โตมาแบบนี้เหมือนกัน
ตอนนี้กล้าทำ กล้าทำเขาไปเดินลุกภาคใต้เยอะมาก
ครับผม
เออ
นะฮะ
เดี๋ยวรอดู
เออนะก็ต้องลองดูครับพี่เสก
นะ มันเหมือนคล้ายๆกับ คือคือถ้าเรามองเนี่ยรวมไทยสร้างชาติเนี่ยส่วนใหญ่จะ ไปอยู่ทางใต้หมด
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้กล้าทำก็ไปเดินเกมทางใต้
ครับผม
บางส่วน
ก็กลายเป็นสมรภูมิโหดร้ายเลย
ที่อยู่ประชาธิปัตย์เก่าอะไรพวกนี้ก็ก็ก็มาด้วย
มีโอกาสนะมีโอกาส
เออแล้วทีเนี้ยกลายเป็นว่า โอกาสใหม่ก็จะเน้นไปทางนี้
ครับ
เออมันก็น่าสนใจเหมือนกับว่า ท้ายที่สุดเนี่ยอ่ะ ก่อนหน้านี้ภูมิใจไทยเนี่ยปักธงใต้เยอะมาก ถ้าโอกาสใหม่มาช่วงชิงไป
ครับ กล้าทำ
กล้าทำมามาแบ่งไป
นะประชาธิปัตย์สู้ไหมสู้แค่ไหน
เออ ถ้าสู้เนี่ยกลายว่า ภูมิใจไทยจะเหนื่อยเลยนะ
ครับผมมีหลายพรรคเลยทีเนี้ย
เออ
นะฮะ
โอ้โหอาจารย์
ดูเดือดดูเดือด
การเมืองบ้านเรา
ดูเดือด
อืม อ่ะดูเรื่องภาษีส่งออกนิดนึง
ครับผม
นะครับเรื่องของภาษีหลังจากที่ทรัมป์เคยประกาศไว้ น่าจะแนวโน้มน่าจะไม่จบ
น่าจะไม่จบนะฮะก็วันสัปดาห์ก่อนที่เราคุยกันพี่เสกที่เราบอกว่ามีศาลการค้าใช่ไหมครับ
ครับ
อ่ะมีมติไปมีเขาเรียกว่าคำสั่งยับยั้ง
อืม
อีกวันเดียวศาลอุทธรณ์บอก เดินหน้าไปก่อน
เออ
อ่ะแต่ให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเตรียมเอกสารมานะครับเพื่อที่จะทำการพิจารณาคดีเรื่องนี้เรื่องยาวนะครับก็น่าจะไปถึงศาลฎีกาเลยแหละนะฮะแต่ว่ามีการศึกษานะครับว่าหลังจากช่วงหยุด
อืม
เก้าสิบ วันแล้วเนี่ย เออ จะใช้อัตราภาษีอันไหนจะกลับไปที่อันแรกที่มีการประกาศหรือว่ามีมาตรการในการลดภาษีอะไรลงมายังไงบ้างอะไรทำนองนี้นะครับก็ ทางด้าน ดับเบิลยู ที โอ นะครับก็เริ่มมีการ เก็บข้อมูล
ครับ
นะครับแล้วก็คำนวณนะครับว่า เอ๊ะ ภาษีตอบโต้นะครับหลังจากที่หมดวาระ
อืม
เก้าสิบ วันเพราะทุกอย่างดูแผ่วไปหมดเลยนะพี่เสก
อ่าใช่
เหมือนไม่มีอะไรคืบหน้าเท่าไหร่เลยนะครับทีนี้เขาก็ไปหาดูกันได้นะครับมีการพูดถึง
ครับ
การประเมินตัวเลขช่วงหลังพัก เก้าสิบ วันเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ที่ช่วงไทยกับ ASEAN เนี่ยตรงนี้สำคัญนะครับว่าเราจะเดินอย่างไรนะฮะ
อืม
รายงานระบุว่าในช่วง เก้าสิบ วันไทยเนี่ยนะครับเผชิญภาษีศุลกากรสหรัฐที่ สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือค่าเฉลี่ยมาเลเซีย เก้าจุดสอง ถือว่าต่ำนะครับเวียดนาม สิบสี่จุดสาม อินโดนีเซีย สิบสี่ สิงคโปร์ สี่จุดแปด แต่หลังจาก เก้าสิบ วันคาดว่าอัตราภาษีจะเพิ่มขึ้นโดยไทยเนี่ยโดน ยี่สิบแปดจุดหนึ่ง
อ่า
นะฮะมาเลเซีย สิบห้าจุดเจ็ด ก็ถือว่าต่ำนะครับสิงคโปร์ สี่จุดแปด เท่าเดิมนะครับอินโดนีเซียเนี่ยโดน สามสิบเอ็ดจุดแปด และเวียดนามโดน สามสิบหกจุดเก้า
อืม
ถ้าเป็นตามนั้นจริงนะครับและในระหว่างนี้ยังไม่มีกระบวนการในการเดินหน้าในการเจรจา นะครับหรือมีการยับยั้งเพิ่มเติม
ครับ
นะครับตรงนี้เราเหนื่อยเลยพี่เสกอันนี้มีผลกระทบแน่นอน
อืม
นะครับต่อการส่งออกนะฮะแม้ว่าเราจะโดนน้อยกว่าอินโดนีเซียและเวียดนามแต่ว่าคู่แข่งของเราอย่างมาเลเซียเนี่ยถือว่าโดนต่ำกว่าเราเกือบครึ่ง
ครับ
นะครับก็จะทำให้ศักยภาพของ เอ่อการแข่งขันตรงนี้เนี่ยได้รับผลกระทบแน่นอนนะฮะ
อืมอืม
นะ
อ่ะ
โอ้
นี่
แต่อันนี้เป็นการประเมินนะครับพี่เสก
อืม
ยังยังยังไม่รู้ว่าเอ มันจะมีการปรับตัวนะครับสอดคล้องกับการค้าจริงเนี่ยมากน้อยแค่ไหน
ครับ แต่อันนี้น่าสนใจนะอาจารย์ ศาลอเมริกา เหมือนกับศาลในบางประเทศเลยนะ
ครับผม
ศาลชั้นต้นเห็นอีกแบบนะ
แบบหนึ่งศาลอุทธรณ์เห็นอีกแบบหนึ่งครับผม
ศาลอุทธรณ์เห็นอีกแบบ <laughs> เหมือนบางประเทศเลยนะ
เหมือนบางประเทศ
<laughs> เออ
นะฮะแต่ก็หลายคนเขาก็มองว่าอย่างน้อยก็ดีมันก็ทำให้ชี้ให้เห็นว่าเออสถาบันทางการเมืองของ
นะ
สหรัฐก็ยังฟังก์ชันอยู่ไม่ได้หมายความว่าทรัมป์ประสบความสำเร็จในการที่จะยึดทุกอย่าง
อืม
เข้าตัวไปหมด
อืม
นะครับ นะ
แต่แต่ปรากฏการณ์ของอเมริกาน่าสนใจนะเพราะว่า คือ เวลา คนของเขาเนี่ยรู้สึกว่ามีผลกระทบหรือว่าอะไรเนี่ยเขาใช้กลไกศาล
ครับ ใช่ครับ
ในการแก้ปัญหาเหมือนกัน
ครับผม
อืมอันนี้มันเป็นวิธี
นะฮะ
ทางหนึ่งที่แบบเออประชาธิปไตยของแท้เขาไม่ได้ออกมาประท้วงมันก็มีบ้างอ่ะ
ครับผม มีบ้างมีบ้าง
แต่ท้ายสุดท้ายมันออกมารูปแบบนี้ผมว่ามันดีนะอาจารย์
นะฮะนะก็มันจะเป็นลักษณะของการที่ประท้วงก็ส่วนหนึ่งนะพี่เสกแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยที่มันมีความคืบหน้าเนี่ยมันคือกลุ่มผลประโยชน์
อืม
รวมตัวกันแล้วก็ใช้กระบวนการทางศาลเนี่ยในการที่จะยื่นความไม่พอใจหรือว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นกับตัวเองนะครับหรือว่าอาจจะมีความเห็นแย้งในการใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญของประธานาธิบดีอะไรเงี้ยก็เห็นแย้งเข้าไปได้ศาลเขาก็ฟังก์ชันทำงาน
ครับ
นะครับในการตรวจสอบสิ่งเหล่านี้นะฮะ ก็รอดูครับว่าการยื่นเอกสาร ต่างๆนะครับก็จะนำไปสู่การ พิพากษานะครับของศาลอุทธรณ์ในสหรัฐเนี่ยอย่างไรต่อกรณีเรื่องของ ภาษีนะครับ
ติดตามอย่างใกล้ชิดฮะในเรื่องของสงครามการค้านะครับที่สหรัฐดำเนินการอยู่นะฮะหมดเวลาของ Thailand Connect วันนี้แล้วนะครับผมกับอาจารย์วิโรจน์ลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบพระคุณทุกท่านนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ